สวัสดีค่ะ
แล้วงานเข้า
ตอนนี้ก็ อยู่ที่ หมู่บ้านนะคะ
อะไรอ่ะ
ยูทูบเบอร์นะคะ FC นะคะ
ไม่มาอะไรอ่ะ
ใคร
มาอะไรอ่ะ
ตอนนี้นะคะดีๆก็ ช่วยงานพี่พันธุ์อยู่นะคะ ซึ่งเราก็ ถ่ายไม่ได้เนาะ ขอโทษเด้อนะคะ ก็เลยพาน้องมานั่งเล่นตรงนี้นะคะถ่านะคะ
เอ้ย
มันจะได้ไม่ร้อนนะตรงนี้นะคะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวดีๆก็ช่วยพี่พันธุ์กับพี่มนานะคะ ค่ะนะคะ
ไม่ได้อ่ะ
อะไรลูกอะไร อุ้ย แม่เห็นบักต้องแม่อยากกินบักต้อง ตากินกันทองกับแม่ไหม หนูจะไปทำอะไรออกมาเด้อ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  คนหน่อยเนี่ย เห็นไหม <laughs> ไปไหนคะ ฮะ แม่อยากกินมะม่วง
อะไร จริงม่วง
ใช่ใช่ แม่กินส้มตำเนี่ยเดี๋ยวกระท้อนไหมเบิ่งบักต้อง
โอ้ยไม่เอาไม่ใช่
ไม่ไส้จะอะไรถึงจะไส้
อุ้ยมี
<laughs> โอ้ยเย็นจังเลยค่ะตรงนี้ฮะ เอา
หูตาโต
ใคร เฮ้ย
ปิกปิกปิก
<laughs> เฮ้ยน้องหมา
ปิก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 
เอ้า
ปิก น้องหมาน้องเต้นเต้นเต้นเป็นน้องหมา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 
นะคะก็ นะคะอ๋อ
น้องหมาน้อง นี่น่ะ
อะไรนะลืมละ
มีคนมานะคะพี่
ไร่น้ำหนึ่งเนาะ
เพื่อน
มาปลูกบ่
ต้นไม้ต้นอะไรคะ
วันนี้ได้แต่เทียนทองครับ
เกิดนี่เลย
เดี๋ยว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 แม่ไปดูก่อนดูกับลุงจิมมี่ก่อน
เจ็บ
เทียนทองเนี่ยเอามาปลูกนี่ได้ไหม
ปลูกต้องปลูกยามแรงให้ลุง
เอาลงไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเราจะปลูกกันเองเนาะ
เยอะเลยนะคะ ต้นเทียนทองนะคะ ว้าว เป็นยัง
ครับไร่น้ำหนึ่ง
อ๋อ
ที่อะไรนะลืมชื่อคนละ
<laughs> แบบว่าเพื่อนเอามาส่งคือเพื่อนก็จะปลูกให้พร้อมมันสิบ่ ป้าคือคักแท้ <laughs> ค่ะ
ถ้าเราปลูกเป็นมาตรฐานไว้มันก็ ยังไม่เข้ารูปเข้าร่าง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวลุงกับป้ามาเพื่อนก็จะบอกเปลี่ยนม่องนั่นม่องนี่อีก
ค่ะ
ได้เอาตามนั้นก็ได้
เอาลงไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
เอาตามสะดวกลุงกับป้าแล้วก็ได้
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขอ
เลือกมาวันที่ไม่มีใครอยู่แล้ว
เอาไปวางไว้ตรงต้น หมากเม่าดีกว่าอ่ะ
ครับครับได้
มันจะไม่ได้ไกล
อ่า ต้นหมากเม่า
ไร่น้ำหนึ่งโอ้คนมี
โอ้ต้น
อ๋อมาจากไร่
ลงทุน
เทียนทองเดิมนะครับ
น้ำหนึ่งนะคะ
พอดี
จ้าลูกจ้าจ้าจ้า
เกิดไม่มาเลย
เก็บมาม่าหน่อยของใคร
แม่จะไม่มี
เอาห่อเดียวพอลูกเอาห่อเดียวพอ
สัตว์เดียว
มา คนส่งต้นไม้นี่เหรอ
เป็นหมอมาก่อนนี่
โอ
ไม่ได้
้
ราชการเป็นหมอมาก่อน
เป็นหมอพนักงานกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ
อ๋อพนักงานสาธารณสุข อ๋อดีแล้วล่ะเพิ่นแล้วแต่คน ใจรัก
ค่ะ
รักอาชีพไหนก็ทำอาชีพนั้น
อาชีพนี้อิสระเด้
เหมือนมานานี่ก็พื้นเพไม่แน่ใจนะอาจจะ
ไม่ <laughs>
ปลูกตรงไหนดีเนาะเดี๋ยวเรามาปลูกกัน
เดี๋ยวหาเงินซื้อแกบดำนี่ก่อนเที่ยวหนึ่งมันก็เกือบ 3,000 นะ
หาอะไรนะครับ
แกบดำครับวัสดุเพาะนะ
แกบดำ
พอไปซื้อทีก็
แกมดำ
เพราะ
เต็มรถคันนี้
ที่เขาเผาถ่านนั่นบอกคะ อืม
แกบดำตัวนี้มันจะอยู่ที่ ล่าสุดผมถามเขาอยู่ที่ไอ้ โรงสีข้าวโรงสีไฟนะครับมันจะมีอยู่ แต่ถ้าเป็นแกบดำจากโรงไฟฟ้าใช้ไม่ได้ใช้เพาะต้นไม้ไม่ได้
อืม มันต้องเป็นแบบเก็บเฉพาะด้วยเนาะ
มันมีพวกไอ้ก้อนสารเคมีเยอะ
ฮัลโหล หมอ
ค่ะ
แกะไม่ออก
อันนี้เป็นไม้ประดับใช่ไหมพี่
ครับไม้ประดับครับ
ปลูกริมรั้วมันเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ
ถ้ามีวัสดุเพาะมันก็จะมีเทียนทอง ชาฮกเกี้ยน
อืม อืม
ไซเกาหลี
อืม
ที่จะเพาะ
ค่ะ
ไว้ประดับได้นะครับ
ค่ะ
แม่แกะไม่ออกเลย แกะออก
ใช้เป็นกิ่งเอา ที่ไม่ได้ ตอนแรกไม่รู้ว่าองค์พญานาคราชจะมาที่นี่ผมไม่รู้มาก่อนนะผมก็ปักชำไว้อะไรประมาณเนี้ย
เขาจะเอาต้นไม้นี่มาให้เราเฉยๆ
ครับผม
ตั้งเมื่อก่อนเพื่อนก็เอามาให้เที่ยวนี้ก็เอา
ครับ
ครับ
มาให้
ค่ะ
แต่เพื่อนมีโครงการว่าเพื่อนอยากมาทำ โรงเพาะชำที่นี่
ครับ
แล้วก็จะมาลงต้นให้แต่ยังขาดอะไรนะ
ขาดวัสดุ
ขาดแกบเผา
ครับวัสดุเพราะว่าตอนนี้พูดกันตามตรงนะผมปิดไร่ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือพวกทุนอะไรเนี่ยมันไปหมดแล้วแหละเหลือแต่ตัวแล้วก็ มันสมองเนี่ยพอที่จะ อะไร ช่วยได้อะไรประมาณเนี้ยเกี่ยวกับ
เหลือแต่แร
การ จัด
งกาย
location อะไรเพิ่มเติมจากที่มันเป็นประมาณเนี้ยทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มันมีไม้ประดับไม้ดอกอะไรประมาณเนี้ยลงมันก็จะดูสวยขึ้นอีก ในระดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของโรงเพาะชำเนี่ยอันนี้เรายังไม่มีอำนาจ
ครับ คือผมมีสแลนเรียบร้อยละ
เพราะว่ามันเป็น ครับ
สแลนแล้วก็
ท่านลองพูดหน่อย
วัสดุเพาะอะไรประมาณเนี้ย
ครับก็
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือ
ขอบพระคุณ
ฟังคนก่อนเด้อ
ความเมตตาของท่านที่มอบให้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนรายละเอียดต่างๆเนาะก็ต้องขออนุญาตปรึกษากับทางคุณลุงคุณป้า
ครับ ได้ได้ได้ยินดีครับ
ลุงพลป้าแตนก่อนนะครับว่าอะไรยังไงต่อไปเนาะ
ครับ ยังไงก็
โอ้ยอย่าดื้ออย่าดื้อ
เนิ่นๆหน่อยเด้อเพราะว่า
อ่ะ
อะไรเพราะว่าถ้าหลังจากไอ้ฝนลงฤดูมากๆกว่านี้แล้วทีนี้นะมันจะหาคนงานช่วยลำบาก
ครับผม
ครับครับและถ้าในอยู่ช่วงนี้ก็คือเวลาผมเก็บกิ่งเนี่ยผมก็จ้างคนงานช่วยเก็บกิ่งแล้วก็ สมมติว่าเรากรอกลงถุงตรงอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วเอาแกะดำลงถุงก่อนนะอันดับแรกแล้วตีแปลงตีล็อกเอาตีพยายามคุมอะไรแล้วเช็คเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราถึงจะตัดกิ่งมาลงปักชำนะครับ
อืม
ครับผม
ครับและทีนี้ถุงหนึ่งเราก็ปักไปสัก 4-5 กิ่งอะไรประมาณนี้ก็คือ ถุงเพาะชำเนี่ยผมมีเยอะอยู่เพราะว่าผมสต็อกไว้ตั้งแต่ตอนที่ผมทำไร่บูมๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ถุงเพาะชำมีเยอะแล้วไม่เป็นห่วงตัวถุงเพาะชำแต่เป็นห่วงตรงที่แกบดำแล้วก็ พยางใสตรงวัสดุครอบนี่แหละครับที่ทำให้มันออกรากเร่งออกรากเร็ว
อืม
ส่วนยาเร่งรากก็มีอยู่เหลืออยู่เหลือพอที่จะทำ ทั้งแปลงนี้ให้มันประดับประดาสวยนิดนึงส่วนใครมีไม้ประดับที่สวยๆอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าส่งมาเป็นลักษณะนี้ก็คือผมก็จะ ตัดแต่งกิ่งพอที่จะเอาปักชำได้คือขยายต่อให้อะไรประมาณเนี้ย
เนาะเนาะ
ถ้ามันยังไม่สวยอะไร
ก็รอ ถาม
ครับรอถามนะ
ครับคุณลุงก่อน
อืม
คือ
และในส่วนของเจ้าเนี่ยตอนนี้น่ะมีที่สินค้าในมือเจ้า
อ๋อไม่มีครับไม่มี
สามารถทำอะไรขายได้มั่ง เห็นบอกว่ามีกระท่อมมีอะไรนั่น
กระท่อมก็คือผม
<laughs> ลุงจิมมี่
จัดต้นให้ OEM คือ ให้เขาผลิตให้อีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
ค่ะ
ครับเพราะว่า
ตามนั้น
ก็ทำมาด้วยกันตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคือว่า คนคนเดียวมาทำอะไรได้ไม่ ทำได้แต่ ถ้ามีงานเมคหน้างานอย่างเงี้ยคือให้ทำนิดๆหน่อยๆก็ผมก็เอาแค่เครื่องมือมาทำให้อีกทีก็จบ แต่ถ้าจะเป็นการขนส่งใหญ่ๆก็คือว่า อย่างเช่นกระท่อมเนี่ยคืออุปกรณ์ในการขนย้ายของผมมันลำบากนิดนึงก็เลยให้เพื่อนที่ทำด้วยกัน
ค่ะ
จาก
ที่สนใจที่จะให้ที่เขาอ่ะ
อ๋อ ไม่
เนาะ ก็ติดต่อกันเอง
สรุปแล้วนะคะก็คือเพิ่นมานำเสนอว่าใครต้องการจะทำสวนอะไรนะคะ
นะ ครับ โอเคเนาะ ตามนั้นเนาะไทย่บ้านนอกมีอะไรเสริม
ตางๆเนาะนะคะ ก็มานำเสนอลุงนะคะตอนนี้เราก็ต้องรอปรึกษาลุงกับป้าก่อนนะคะว่าจะ
เพราะว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเรา
เอาหรือเปล่าประมาณนี้เนาะนะคะสำหรับโครงการตัวนี้นะคะ
มาเรื่อยๆอันไหนพอหยิบมาปลูกได้ผมก็จะค่อยๆหยิบมา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
เรื่อยๆ